ก็เช่นเคยในช่วงข่าว ไอ ที นะครับ Apple Watch Series หก Apple Watch SE รุ่น GPS และรุ่น GPS บวก Cellular ต่างกันยังไงเรื่องแบบไหนดีสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อ Apple Watch Series หก Apple Watch SE รุ่น GPS หรือ GPS บวก Cellular วันนี้จะมีคำแนะนำในการเลือกซื้อมาให้เหมาะกับการใช้งานแนะนำให้ชมกันนะครับ ความแตกต่างระหว่าง Apple Watch รุ่น GPS และ GPS บวก Cellular ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจก่อนนะว่า Apple Watch รุ่น GPS และ Cellular มันต่างกันอย่างไรนะครับ Apple Watch รุ่น GPS นะครับจะเป็น Apple Watch ที่มี GPS ในตัว ซึ่งเราสามารถติดตามตำแหน่งที่ตั้งได้ ซึ่งหมายความว่าเราสามารถใส่วิ่งหรือออกกำลังกายโดยที่ไม่ต้องพก iPhone ไปด้วยก็ได้ เมื่อออกกำลังกายเสร็จสิ้นแล้วข้อมูลก็จะถูกซิงค์ไปยัง iPhone และเมื่อ Apple Watch อยู่ใกล้กับ iPhone เมื่อไหร่นะครับผมก็คือจะทำการซิงค์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่ออยู่ห่างจาก iPhone เกินระยะที่กำหนดเชื่อมต่อนะจะถูกตัดหมายความว่าเราไม่สามารถโทรศัพท์นะครับ รับการแจ้งเตือนหรือรับข้อมูลที่ต้องการที่ต้องมีการเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ ซึ่งรวมถึงตอน iPhone ไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi หรือ Cellular ด้วยนั่นเองนะครับความแตกต่างของตัวเรือนนั้น Apple Watch รุ่น GPS จะไม่มีเส้นวงกลมสีแดงที่ปุ่ม Digital Crown หรือปุ่มเม็ดมะยมนะครับสำหรับรุ่น GPS บวก Cellular นะครับ จะเป็น Apple Watch ที่มีทั้ง GPS และ Cellular ในตัว ซึ่งการเชื่อมต่อนั้นนะผมจะใช้ eSIM หรือ Electronic SIM นั่นเอง ในการเชื่อมต่อสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต ซึ่งทำให้ Apple Watch รุ่น GPS บวก Cellular ก็สามารถใช้โทรเข้า โทรออก ส่งข้อความ รับการแจ้งเตือน สตรีมเพลง Apple Music ออนไลน์ และรับข้อมูลที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลา ซึ่งโดยที่เราไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ iPhone นั่นเองนะครับ และเมื่อ iPhone หรือ Apple Watch เมื่อ Apple Watch นะครับ ไม่เชื่อมต่อกับ Wi-Fi และไม่ได้อยู่ใกล้ iPhone การเชื่อมต่อ Cellular ก็จะเปิดอัตโนมัติ แต่ถ้า Apple Watch เชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi หรืออยู่ใกล้กับ iPhone การเชื่อมต่อ Cellular ก็จะปิดการใช้งานไว้ ส่วนความแตกต่างของตัวเรือนนั้น Apple Watch รุ่น GPS บวก Cellular จะมีเส้นวงกลมสีแดงที่ปุ่ม Digital Crown หรือปุ่มมะยมที่ใช้ปรับนั่นเองนะครับ ระหว่าง Apple Watch รุ่น GPS และรุ่น Cellular จะเลือกแบบไหนดีนะครับสำหรับ Apple Watch รุ่น GPS เหมาะกับใคร คนที่เน้นใช้งานออกกำลังกายไม่เน้นการติดต่อสื่อสาร หรือใช้งานอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา เช่นออกไปวิ่งโดยไม่ต้องพก iPhone ชั่วคราวได้ การใช้งานปกติมักจะพก iPhone ไปตัวตลอดไม่ต่างจาก Apple Watch มีงบจำกัดเนื่องจากราคาถูกกว่ารุ่น GPS และ Cellular ประมาณ สามพันสี่ร้อย บาท เรื่องการจ่ายรายเดือนสำหรับ eSIM หรือ eSIM ที่ใช้งานบน Apple Watch เพิ่มรายเดือนละราวสองร้อยกว่าบาทนะครับ ถัดมาจะเป็น Apple Watch รุ่น GPS บวก Cellular เหมาะกับใครนะครับ คนที่เน้นการติดต่อสื่อสารตลอดเวลา ต้องการโทรศัพท์ รับการแจ้งเตือน มีอัปเดตสำคัญตลอดเวลา จำเป็นสำหรับคนที่ต้องการซื้อ Apple Watch ให้กับลูกหลานหรือญาติผู้ใหญ่ ที่ต้องตั้งค่าครอบครัวหรือ Family Setup เนื่องจากฟีเจอร์นี้สามารถใช้งานได้เฉพาะรุ่น GPS บวก Cellular จำเป็นสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพที่สามารถติดต่อฉุกเฉินได้ตลอดเวลาและรวดเร็ว เน้นออกกำลังกายทางไกลที่ไม่สะดวกพก iPhone เช่น วิ่งมินิมาราธอน วิ่งเทรล ปั่นจักรยาน เป็นต้น จะต้องรับสายโทรศัพท์และใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ เหมือนต้องการใช้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ชอบออกกำลังกายไปด้วย ฟังเพลงจาก Apple Music แบบสตรีมออนไลน์ไปด้วย โดยไม่ต้องโหลดมาเก็บไว้บน Apple Watch พร้อมจ่ายรายเดือนสำหรับการใช้งาน Electronic SIM บน Apple Watch หรือ eSIM นั่นเองนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะก็เป็นข้อแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อ Apple Watch นะครับ Series หก Apple Watch Series รุ่น SE และ Apple Watch รุ่นเดิมๆ หรือรุ่นที่ผ่านมานะครับผมที่มีขายกันอยู่ ก็ใส่ใจกันดูนะครับว่าแนะนำให้มองถึงความจำเป็นในการใช้งานในชีวิตประจำวันและงบประมาณตั้งไว้ หมายเหตุ Apple Watch Series สาม ไม่มีรุ่น GPS และ Cellular วางจำหน่ายบน Apple Store ออนไลน์แล้ว แต่จะมีมือสองหรือร้านจำหน่ายอื่นยังวางขายอยู่นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีห้องจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ